The Next Bathroom ห้องน้ำที่เป็นมากกว่าห้องน้ำ โจทย์หลักสำคัญของการออกแบบห้องน้ำของผมครั้งนี้คือมันมาจาก วิถีชีวิตของคนในปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับห้องน้ำแทบจะเทียบเท่าห้องนอนห้องนั่งเล่น ซึ่งจะแตกต่างจาก สมัยก่อนที่ห้องน้ำจะเป็นเพียงแค่ห้อง ชำระล้างร่างกายหรือห้องปลดทุกข์แค่นั้น ในปัจจุบันนี้ห้องน้ำ มา บางคนห้องน้ำก็เป็น ทั้งห้องนั่งเล่นเป็นห้อง นั่งดูทีวีเป็นห้องทำงานยกตัวอย่างเช่นผมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่า ไอเดียในการทำงานหลายๆอย่าง มักจะคิด มักจะมาจากตอนที่เข้าห้องน้ำด้วยเหตุนี้ จึงเป็นที่มา ของ คอนเซ็ปต์ในการออกแบบห้องน้ำของผมก็คือห้องน้ำที่เป็นมากกว่าห้องน้ำ และสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานของห้องน้ำโดยตัวนี้ผมแทบจะเป็นสิ่งหลักที่ผมต้องคำนึงถึงก็คือในการออกแบบนี้ผมได้ แบ่งแยกชัดเจนในเรื่องของส่วนเปียกและก็ส่วนแห้งโดยในส่วนเปียกนั้นก็จะเป็นของห้อง shower ที่ผมจะมีลักษณะเป็นกระจกกั้นที่มิดชิดเพื่อป้องกันน้ำที่กระเด็น ออกมาสู่ส่วนแห้ง และอีกสิ่งที่สำคัญคือในห้อง shower นั้นผมได้มีเป็นการออกแบบลักษณะของม้านั่งที่สามารถนั่งอาบได้และก็ตัวม้านั่งนี้ผมได้ยืดยาวออกมาทางด้านฝั่งที่เป็นห้องสุขา เพื่อ สามารถใช้วางของได้อีกด้วย และสิ่งสำคัญในการออกแบบของผมคือการนำธรรมชาติเข้ามาผสมผสานในการออกแบบ โดยการใช้กระเบื้องลายหินของคอตโต้เป็นวัสดุหลัก ซึ่งจะสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และตรงตามคอนเซ็ปต์ของการออกแบบ